พริกน้ำตาลน้ำปลานะคะเต็มไปหมดเลยนะคะ ในข้อที่2ในข้อที่ 3 นะคะ ที่โต๊ะรับประทานอาหารเย็นนะคะ คุณต้องการเกลือ but the salt shaker is right in front of your friend แต่ว่าปรากฏว่าขวดที่ใส่เกลือเนี่ยนะคะ อยู่ข้างหน้าเพื่อน You say to her คุณจะบอกเพื่อนว่าอะไรคะ A don't use the salt I need it too อย่าใช้เกลือนะเว้ย เพราะฉันต้องการ โอ้โห หยาบคายมากข้อ A ไม่เอานะคะ ข้อ B would you please pass the salt คุณช่วยส่งเกลือมาหน่อย ข้อ C you should not take all the salt เธออย่ากกินเกลือจนหมดล่ะ ไปว่าเขาอีก ข้อ D I would like some salt do you want some อยากจะได้เกลือต้องการบ้างไหมนะคะ แต่โจทย์เนี่ยนะคะเขาบอกว่าเราอยากจะได้เกลือนะ เราก็ไม่จำเป็นต้องไปเสนอเกลือให้เขา เพราะฉะนั้นในข้อนี้จึงตอบข้อ B boy ค่ะ Would you please pass the salt นะคะ salt แปลว่าเกลือค่ะนะคะทีนี้ salt เค็มแต่ดีใช่ไหมแล้ว salty แปลว่าอะไร salty เป็น adjective แปลว่าอะไรลูก เค็มนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะข้อที่ 4 ค่ะ ข้อที่ 4 number 4 ค่ะ บอกว่า your English teacher is going to begin the lesson นะคะ คุณครูสอนวิชาภาษาอังกฤษนะคะกำลังจะเริ่มต้นบทเรียนค่ะ but she forgets her whiteboard marker ปรากฏว่าลืมปากกา whiteboard นะคะ ปากกา whiteboard ภาษาอังกฤษเรียกว่า whiteboard marker นะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ยังชอบเรียกว่า whiteboard pen นะคะน้องๆก็บอกคุณครูเลยว่า คือที่บ้านเรียก whiteboard marker นะคะเขาบอกว่าคุณครูเนี่ยนะคะลืม whiteboard marker มา You say to her คุณก็จะบอกกับคุณครูว่าอะไร A what's the matter with you ครูคะวันนี้เป็นอะไรอ่ะเนี่ยฮะข้อ B teacher I get your marker ครูคะเดี๋ยวหนูไปหยิบปากกาให้นะคะ ซึ่งปากกาเขียนไวท์บอร์ดเนี่ยนะคะเราสามารถที่จะเรียกว่า whiteboard marker whiteboard pen หรือเรียกว่า marker เฉยๆก็ได้นะคะ หรือข้อ C คะ You forget again teacher ครูคะคุณลืมอีกแล้วอ่ะครูต้องสำนึกนะคะข้อ D dog why don't you have your marker with you ทำไมไม่รู้จักมี marker เป็นของตัวเองบ้างอ่ะไปสอนครูอีกนะ ตกลงใครเป็นครูเป็นนักเรียนกันแน่นะคะ เพราะฉะนั้นในข้อนี้จึงตอบอะไรคะ หนูก็ต้องเสนอความช่วยเหลือให้คุณครู หนูจึงตอบข้อ B boy เก่งมากว่า Teacher I get your marker นิดนึงนะคะ คนอเมริกันเนี่ยนะคะ เขาจะเรียก teacher เขาจะเรียกอาชีพกัน แต่คนอังกฤษเนี่ยนะคะ เขาถือว่าการเรียกอาชีพไม่สุภาพ เพราะฉะนั้นคนอังกฤษก็จะไม่มีการ good morning teacher และจะเรียกอะไรล่ะ เขาก็จะเรียกชื่อกันเลยนะคะ สมมติน้องเรียนกับพี่ฮ้วงใช่ไหมน้องก็จะไม่เรียกพี่ฮ้วงว่า teacher น้องก็จะเรียกว่า Miss ฮ้วงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็มีคนสงสัยเอ๊ะ Miss กับ Miss ตัวเนี้ย Miss อันนี้คือย่อของ Miss เหรอไม่ใช่นะคะ Miss อันนี้คือนางสาวนะคะ ส่วนอันนี้อ่าน Ms Ms แปลว่าคุณนะคะซึ่งเป็นภาษาที่เขาใช้อย่างทั่วไปนะคะในการเขียนจดหมายเขาว่า dear Ms ไว้ก่อนนะคะ เราไม่ต้องไปสืบว่าคนนี้แต่งงานหรือยังนะคะ ทีนี้ต่อไปค่ะ number 5 ข้อที่ 5 ค่ะนะชื่อแซมนะคะ ไม่ได้ชื่อสแหมนะคะ Sam asks for a stapler stapler แปลว่าแม็กค่ะ แม็กที่หนีบกระดาษที่กลึกอย่างเงี้ยนะคะ Sam asks for a stapler but you have a paper clip นะคะ Sam ขอแม็กนะคะแต่ว่าคุณกลับมีที่หนีบกระดาษนะคะที่หนีบกระดาษภาษาอังกฤษเรียกว่า paper clip นะคะ You say to him คุณเลยบอกกับเขาว่า A that's it ใช่เลยอ่ะ เกี่ยวไหมลูกฮะ บอกว่าขอแม็กหน่อยอ๋อใช่เลย งงค่ะ ข้อ B will this do ใช้อันนี้ได้ไหม หรือข้อ C how is it เป็นยังไงบ้างอ่ะชีวิตวันนี้มีความสุขไหม แต่ไม่ได้ต้องการอะไรนะ แค่ขอแม็กทำไมต้องมาถามอะไรมากมายขนาดนี้ D here you are here you are น่าจะเป็นคำตอบที่ใช้ได้ใช่ไหมแต่ไม่ตรงกับโจทย์ เพราะโจทย์เขาบอกว่าอะไรคะ ขอยืมแม็กแต่มีที่หนีบกระดาษนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหนูก็น่าจะถามว่า will this do อันนี้ใช้ได้ไหมนะคะ เพราะฉะนั้นข้อที่ 5 จึงตอบข้อ B boy ค่ะ will this do นะคะ ต่อไปค่ะในข้อที่ 6 ค่ะ You want your boss to allow you allow นะคะ แปลว่าอนุญาตไม่อ่าน alo นะคะ ไม่อ่าน alo ไม่เป็นคนฮาวายลูก ไม่ aloha ลูก allow แปลว่าอนุญาตค่ะนะคุณต้องการให้หัวหน้าของคุณ allow you to be away from the office ต้องการให้หัวหน้าของคุณอนุญาตให้คุณหยุดงานนะคะ next Monday ในวันจันทร์หน้านะคะ to celebrate your housewarming party เพื่อเป็นการที่คุณจะไปฉลองขึ้นบ้านใหม่นะคะ housewarming party You say คุณจะพูดกับหัวหน้าว่า A let's take next Monday off หัวหน้าคะจันทร์หน้ามาหยุดกันเถอะแอบข้อ B may I take next Monday off หัวหน้าคะ ขออนุญาตใช้คำว่า may นะคะ เป็นการขออนุญาตอย่างสุภาพนะคะ หัวหน้าคะวันจันทร์หน้าขอหยุดค่ะ ข้อ C ค่ะ How about taking next Monday off หัวหน้าคะหัวหน้าคิดว่าการหยุดวันจันทร์เป็นยังไงบ้าง ให้หัวหน้าลองเชาหัวหน้าด้วย ข้อ D dog what's the matter with taking next Monday off จะเกิดอะไรขึ้นคะว่าถ้าดิฉันเนี่ยจะหยุดวันจันทร์แน่ให้หัวหน้าคิดอีกแล้วนะคะ ในข้อนี้ข้อที่ถูกต้องก็คือขออนุญาตเขาไปตรงๆ อย่างสุภาพเลยว่า may I take this Monday off ตอบข้อ B boy ค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะ Pauline lost her luggage luggage แปลว่าสัมภาระค่ะ เป็นคำนามที่นับไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้น luggage จึงไม่มีการเติม s ค่ะ ในข้อที่ 7 Pauline lost her luggage Pauline ทำสัมภาระหายค่ะ She went to see the airline officer ก็เลยเดินไปหาเจ้าหน้าที่สายการบินค่ะ She said และพูดว่า A I like to make a claim for my luggage อยากจะเคลมของค่ะข้อ B I think my luggage is unattended นะคะ unattended แปลว่าไม่ได้เข้าร่วมมาด้วย ดิฉันคิดว่าสัมภาระของดิฉันไม่ได้เข้าร่วมมาในเครื่องบินสายนี้ด้วยนะคะ พูดเป็นทางการมากกว่าจะเข้าใจนะคะข้อ C I wonder how I get my luggage back นี่ดิฉันกำลังนั่งสงสัยอยู่ว่าจะเอาของคืนมาได้ยังไง หรือ D dog I want to question you about my luggage ที่ฉันอยากจะถามคำถามคุณเกี่ยวกับสัมภาระหน่อยนะคะ เวลาที่น้องๆขึ้นเครื่องบินนะคะ พอเครื่องบินลงนะคะ สิ่งแรกถ้าของน้องๆหายน้องๆต้องไปเคลมค่ะ เพราะฉะนั้นในข้อนี้จึงตอบข้อ A นะคะคำว่า luggage เนี่ยนะคะแปลว่าสัมภาระเป็นคำนามที่นับไม่ได้นะคะ จะมีความหมายเช่นเดียวกับคำว่า baggage ค่ะ baggage ก็แปลว่าสัมภาระนะคะ อีรุงตุงนางนะคะก็เป็นคำนามที่นับไม่ได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็มีสำนวน bag and baggage นะคะ ก็คือทรัพย์สินเงินทองนะคะ ทุกอย่างเลยที่เราเป็นเจ้าของนะคะ รวมทุกอย่างเลยนะคะ ทั้งเงินทั้งเสื้อผ้าทั้งกระเป๋านะคะ ก็เลยมีสำนวนคำว่า bag and baggage นะคะ แปลว่าทรัพย์สินเงินทองต่างๆ ที่เราเป็นเจ้าของนะคะ เป็นยังไงบ้างคะข้อสอบ conversation เนี่ยนะคะ ข้อสอบแบบนี้นะคะ ภาษาอังกฤษเราเรียกว่า situational dialogue นะคะ เขาจะมีการกำหนดสถานการณ์มาให้ต่างๆ นานาค่ะว่า ถ้าคุณไปเจอสถานการณ์อย่างนี้นะคะ เขาถามอย่างนี้คุณจะตอบอะไรนะคะ เทคนิคในการทำนะคะง่ายๆ ก็คือเราจะต้องอ่านโจทย์และวิเคราะห์ว่าตกลงเนี่ยเราเป็นใครและเราสามารถที่จะพูดนะคะระดับภาษาได้มากน้อยแค่ไหน แล้วก็เลือก choice ที่ถูกต้องนะคะ เดี๋ยวในช่วงหน้านะคะ หลังจากเราไปเบรกสักครู่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเจอกันในช่วงของ vocabulary นะคะ วันนี้คำศัพท์นะคะเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ เพราะฉะนั้นน้องพลาดไม่ได้เลยนะคะ เดี๋ยวไปเบรกสักครู่เดียวแล้วมาเรียนกับพี่ฮ้วงนะคะ เดี๋ยวเจอกันช่วงหน้าสักครู่เดียวค่ะ ช่วง vocabulary.